โพดแล้วก็แครอทค่ะ เข้ากัน กินเลยค่ะกำลังหิว
นี่มากินอาหารมื้อแรกที่ร้าน NEO สุกี้ ข้างอนุสาวรีย์ชัย สไตล์ เอ็ม เค น้ำซุปเขาเดือดกำลังเดือดนะครับ
นี่ก็หมู เดี๋ยวก็ตัดต่อว่า
นี่ก็หมูสับ
เยอะเนี่ย
เยอะ
เยอะมาก เยอะมาก
เยอะ
ถ้า เอ็ม เค เป็น
เอ็มจีพันกว่า
พันกว่า
น่าจะเยอะกว่า เอ็ม เค
พ่อเคยกินแล้วจำได้ป่ะ
ก็
ที่โคราชนะพ่อ
อุดร
เอ้ยอุดร
โอ้อุดร
อ๋
ที่เราไปกินกัน
อ่าเป็น
อ ร้านหมูกระทะใช่ไหม
ที่ในยูดีทาวน์
อ่า ดีครับ
โอ้ อาหารมื้อเที่ยง มื้อเย็น
แล้วก็พรุ่งนี้
<laughs> ไป
<laughs> รวมสองวัน
แล้วเย็นนี้ก็เลยไปกินเบียร์ร้านเล้า
อ๋อ
งั้นเรา
ร้านเล้าแล้วก็ไปต่อที่อะไรนะ
เอ้ย
ที่ไหน
งั้นเราวันสุดท้ายอะ
เราเราวันสุดท้ายว่าไปเรา
แล้ววันสุดท้าย
เราสนามบิน
โอ้แซ่บมากินแซ่บด้วยกันเด้อ
มาเด้อมามามาเด้อมามา